ไปไหนอะ
เติมเติมน้ำมันมา เอายัง ไปแล้วทางขวา โอ้ยขับยากบังคับยากเว้ย
เรียบเอ้ย
เอ้ยเอ้ยลงน้ำ
เกือบ เรียบร้อย ขี่ไม่ขี่
โอ้โห
สลายไปแล้ว
<laughs> โอ้ย
เฮีย
<chuckles>
เมียเจอกันไอ้สัตว์
อันนี้ผิดเอง <chuckles>
งอนแล้วเรียบร้อยมึงเจอเมีย
เกือบ
<laughs> โอ้ <laughs>
ไอ้เฮียเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเฮียบารมีเมียชัดๆ
<chuckles> <laughs> <laughs>